สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกเราขอชวนทุกคนไปเที่ยวจุดเช็คอินสุดฮิตของจังหวัดมหาสารคาม นี่เลยสะพานไม้แกดำ
ที่นี่คือสะพานไม้แกดำ สะพานที่ไม่ใช่แค่ทางเดินข้ามทุ่ง แต่เป็นสัญลักษณ์ของความร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้าน และวิถีชีวิตชนบทไทยครับ
สะพานไม้แกดำ ตั้งอยู่ตำบลแกดำ อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม สะพานไม้แห่งนี้เป็นสะพานไม้โบราณอายุ ห้าสิบ ปี ถึง หนึ่งร้อย ปี ซึ่งสร้างขึ้นโดยชาวบ้านตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษ เพื่อใช้เป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้านหัวขวากับบ้านแกดำ ข้ามผ่านหนองแกดำที่เต็มไปด้วยบึงบัวและพืชน้ำเขียวขจี สะพานไม้แห่งนี้ทอดยาวประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ลัดเลาะผ่านน้ำและทุ่งบัว มุมถ่ายภาพทั้งช่วงกลางสะพานและสองข้างทางสวยงามมาก โดยเฉพาะช่วงเย็นที่ชมพระอาทิตย์ตกได้สงบและโรแมนติก
นอกจากจะเป็นสถานที่ถ่ายรูปยอดนิยมแล้ว ที่นี่ยังจัดกิจกรรมท้องถิ่น เช่น ประเพณีลอยกระทง กิจกรรมวันขึ้นปีใหม่ และวันสงกรานต์ สิ่งที่สะพานไม้แกดำสะท้อนให้เห็น ไม่ใช่แค่ความงามของธรรมชาติ แต่คือพลังของชุมชนที่ร่วมกันสร้างสิ่งเล็กๆ ให้กลายเป็นจุดหมายปลายทางของหลายคน ใครที่แวะมาเที่ยวมหาสารคาม อย่าลืมมาเดินเล่น ถ่ายรูป และดื่มด่ำกับวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ที่สะพานไม้แกดำนะครับ
และถ้าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานที่ หรือเรื่องราวดีๆของจังหวัดมหาสารคาม สามารถศึกษาได้จากสารานุกรม หนึ่งร้อยหกสิบ ปีมหาสารคามได้เลยค่ะ แล้วเจอกันที่สะพานไม้แกดำจังหวัดมหาสารคาม
แล้วเจอกันที่สะพานไม้แกดำจังหวัดมหาสารคาม